ปณิโอ้โหเธอฉันขอบคุณนะวันนี้เอวฉันจาก37 38นางไปผู้เสกให้ฉันเลยนะคะให้เหลือ33แล้วค่ะตอนนี้
อืม
เดี๋ยวค่ะ
เมื่อกี้นี้มดดำเกือบกางเกงหลุด เลิศไหมล่ะ
จริงๆไม่
เพราะว่าเอวเล็ก
เออ
เล็กก็คือมันก็ผอมลง
กางเกงหลวมหมดทั้งบ้าน
เอางี้ดีกว่าแต่เมื่อวานนี้เห็นนางไปไลฟ์กับเจนนี่
ครับ
นะฮะแล้วนางก็บอกว่ายอดเมื่อกี้ถามยายทรายแล้ว ยายทรายบอกแม่
โอนจริง
โอนจริง
ของจริงอันนี้ฉันเล่าแบบฉันเล่าจาก
จบ อืม
ขอต้อนรับก่อนดีกว่าค่ะต้อนรับ
การที่ อ๋อต้อนรับ
สวัสดี
สวัสดี
หมอ
ครับ
ค่ะ
ขวัญสวัสดีค่
คุณหวังสวัสดีครับหมอหวัง
เธอเล่า
สวัสดี
ะ
ให้ฟังหน่อยไม่โอเคตัวฉันที่จริงเมื่อวานตอนแรกฉันจะต้องเข้าไลฟ์กับเขาแต่ปรากฏมาตรงกับเวลาแฉ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เข้าไลฟ์กับเขา
คืออย่างนี้คือฉันอะแบบเห็นดราม่าว่าเอ้ยมันยอดจริงไหมอันนี้แบบอันนี้ยืนยันยอดจริงจ้ะคือฉันไปไลฟ์กับเขา
ครับ
แล้วเขาอะให้5 นาทีแล้วฉันก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
คือตอนฉันปิดอะฉันปิดอยู่ที่ 13,000 บ้าน
โอ้โห
5 นาทีเนี่ยนะ
5
5
5
นาที
นาที
นาทีเท่านั้น
13,000 บ้านโอนเลยนะโอนเลยจ่ายตังค์แล้ว3 ล้านกว่าบาทปิดปึ้งแล้วเราก็ต้องจ่ายเจนนี่ก็คือ13คูณ50,000
โอ้โห
อ่า
เพราะเขาจะเอาพันบ้านละ50,000แล้วฉันให้บูมพันบ้านละ10,000ด้วยอันนี้เป็นเอ็กต้า
อ่า อ่า
เออ
ก็คือจ่ายเจนนี่เนี่ยก็คือ13คูณ50,000อ่ะ
เออ
แล้วก็จ่ายบูมก็คือ13คูณ 10,000
หมื่น
ก็อีกแสนกว่าบาทบูมก็
ก็อีก 130,000
ใช่ไม่ใช่ 13คูณ10,000 บูมก็ได้130,000ใช่ก็ประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นค่าไลฟ์แต่ถามว่าหลังจากนั้นมันได้อะไรคือหนึ่งเลยเว้ย
130,000 อ๋อ โอ้โห
มันมีกดยกเลิกจริงพันกว่าบ้านแต่มันมียอดไหลยอด
อ๋อมันมีกฎยกเลิก
อ่า
ไหลแปลว่าเขา โอนเข้ามาเรื่อยๆแล้วฉันก็เปิดไลฟ์อีกครึ่งชั่วโมงไลฟ์ช่องฉัน
เออ
ไลฟ์ส่วนตัวเอง
เอง ใช่เปิดไลฟ์อีกครึ่งชั่วโมงมันโอนเข้ามาเรื่อยๆจนมันจบที่ 1,800 บ้าน
โอ้โห
ใน 30 นาทีแบบเงินเข้ากระเป๋าฉัน
แบบโอนจริง เงินเข้าจริงๆเลย
เงินเข้ากระเป๋าฉันคือเกือบ5 ล้าน
วันนั้น
ใช่
ในระยะเวลา
5 นาที
30 นาที
ก็คือ5 นาทีของเจนนี่และยอดก็ไหลมาประมาณอีกสักประมาณ20
เออ
นาทีก็คือ
ก็ประมาณ 25 ที
รวมๆแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อืม
ยอดเข้ากระเป๋าเลย
จะไปทำอะไรได้อะ30 นาที
เคยทำธุรกิจเยอะนะหมอของขวัญนะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
อึ้ง ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้ปะวะ
ค่ะ
ในประเทศไม่เคยเกิดขึ้น
บนโลกใบนี้ด้วยเนาะ
บนโลกใบนี้เลยคือฉันต้องบอกว่านางคือสาวน้อยมหัศจรรย์เธอ
ซึ่งขายของแป๊บเดียวได้หลักล้าน
โอ้
แล้วคือแบบไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วใครไปก็ได้อะ
ใครไปก็ได้ทั้งนั้นนะ
แม่จริง
ใครไปก็ได้
ใครไปก็ได้ใช่แต่ต้องบอกว่าแบรนด์เล็กๆต้องบอกว่า
เออ
ต้องดูโครงสร้างให้ดีนะคะต้องดูโครงสร้างราคาถ้าทำขาดทุนมากเนี่ยก็เราก็ต้องนี่ฉันจะบอกเธอให้เธออย่าคิดว่าเฮ้ยมันยอดขายได้เท่าไหร่เอ่ยใดไม่ใช่อย่างนั้นเธอต้องคิดว่าหนึ่ง
ค่ะ
เจนนี่อ่ะปกติเขาจับของอ่ะ5 ล้านถูกปะ
อ่าถูก
อันเนี้ยเธอก็เอาคลิปไปตัดสิเพราะเขาตัดเขาจับเขากินเขาลองเขาทาเ
เออ
อ๋อเขาให้
ขา
เขาได้ไหม
ไปใช้ต่อได้
ไม่ใช่หมายถึงเขาให้ไปใช้ไปต่อได้เลยเธอ
อ๋อเห
อ๋อ
เอาไป
รอ
เอาไปเป็น asset ทำต่อได้เลยโอ้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
เลย ใช่เอาแบรนด์เนี่ยเอาไปต่อยอดได้ข้อที่2คือถ้าใครขายดีๆอ่ะไอ้ตะกร้าใน
อืม
TikTok มันจะขึ้น hot
ใช่
เมื่อมันขึ้น hot ปุ๊บอะไอ้พวก creator affiliate อะเขาจะดึงตะกร้าเธอไปขายต่อฉันได้จากตรงนี้
อ๋
ในหน้า
แหละ
อ๋อคือ
เพิ่ม
ได้
มันไม่
อ
ตอน
ได้ได้เฉพาะหน้าไลฟ์อย่างเดียว
คือตอนเนี้ย
อ๋อ
20,000 กว่าออเดอร์อะคือชาลีนฉันอะหมด คลังฉันไม่มีของขายวันนี้นี่ฉันมารายการเธอใช่ป่ะ
ไม่มีของขาย
ไม่มีของขาย
ฉันไม่มีของขายแก
มานั่งคุยเฉยๆเลย
แต่ว่านัดคิวไว้แล้วก็เลยต้องมานั่งคุย
คือ
ไม่มีของ
ซื้อรายการมานั่งคุยเล่นๆ
ท่านผู้ชมถูกวันนี้คุณอย่าหวังว่าจะมีของขายไม่ใช่ตอน
เออ
วันนี้ไม่มีของขาย
แรก
ไม่มี
นาง
ค่ะ
ของอะไรขาย
ซื้อคิวไว้แล้วแต่ปรากฏว่านางซื้อคิวฉัน
ขายของหมด
ขายของหมดโกดังและ
ขอบคุณนะที่ยังมาแบบกับอะไรเดิมๆอยู่
เรามาเล่า happening ที่มันเกิด
ใช
ไม่แล้วจะบอก
ขึ้นดีกว่า
่
ว่าอะไรรู้ป่ะคือมันไม่ได้ขายได้แค่ตัวนั้นตัวเดียวเว้ยคือคนน่ะก็จะตามมาร้านเธอและ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืม
อืม
ฉันมีของขายประมาณ10 SKU แม่งโซเอาไป3อ่ะจากที่เจนนี่ไม่ได้จับอ่ะ
รอ
อันนี้คือถ้าสมมตินางพูด
นี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงที่
นางคือพูดเรื่องจริง
เงินเข้ามาเป็น10ล้านอ่ะ
มันเกิดขึ้น ตั้งแต่วันนั้นจนถึงณปัจจุบันนี้
3 ใช่เงินเข้ามาเป็น10ล้านอันนี้คือแบบ
รีบไปสิ
ใช่วันที่16แม่ได้คิววันที่16
อันนี้คืออันที่แบบว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้คือรีวิวผู้ใช้จริงนะฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียและใครจะดราม่าก็เรื่องของเธอแต่ว่าฉัน ได้อย่างนี้จริงๆอันนี้ฉันมาเล่า
ขายได้แล้วได้
เอางี้
ให้ฟัง
จริงอ่ะหมอของขวัญบอกนะ
มัน
ฉันได้จริงเงินเข้ากระเป๋าแล้วจริง
ขายได้แล้วจริง
อืม
เงินเข้าบริษัทแล้วจริง
ของหมดจริง
อืม
ของหมดจริงโซเอาจริงคือวันนี้ฉันมารายการเธอ
มานั่งเมาเล่นๆจริง
ฉันไม่มีของ
ส่งทันไหม10,000 20,000ออเดอร์ส่ง
มันก็
ต้อง
ทันไหม
ต้องส่งให้ทัน
เอาไอ้นี่ต้องเอาบริษัทรับส่งออเดอร์คือตัดเลยออเดอร์ละ10 บาท10 บาทก็จ่ายไปเลย
เดี๋ยวนี้เขามี
ต้องยอม
แค่ค่าส่ง200,000อ่ะ
บริษัท เดี๋ยวนี้เขามีบริษัท
ใช่
ค่าส่งอย่างเดียว 200,000
แค่ค่าส่ง2อย่างเดียว200,000
ก็ไม่มันต้องยอมเพราะว่ามันเป็นกฎของ TikTok ถ้าคุณส่งช้าคุณก็มี
โอ้
ใช่ต้องส่งภายใน 24
โดนตัด
อืม
ชั่วโมง
คะแนนถ้าไม่24 ชั่วโมง
อันนี้คือส่งถึงมือแล้วนะไม่ดราม่าว่าแบบจะมีตีกลับเอยใดไม่มีแล้วเพราะของฉัน3วันแล้ว
ค่ะ อืม
มันไม่มีแล้วก็คือมันถึงมือผู้บริโภคแล้วเรียบร้อยแล้วก็แบบมันต่อยอดอะไรได้อีกเยอะมากเพราะเธออย่าลืมว่าตอนที่เขาไลฟ์อ่ะคือฉันอ่ะโชคดีคือฉันโชคดีละกันฉันโชคดีที่ฉันขึ้นต่อพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ อ่า
อ๋อ
คนมันยัง400,000 300,000 กว่าแต่ฉันต้องบอกอย่างนี้คือเจนนี่เก่งอย่างหนึ่งเว้ยอันนี้ฉันยังไม่เคยพูดกับใครนะเจนนี่เก่งอย่างหนึ่งตอนวันที่ฉันไลฟ์อ่ะก็คือพี่หนุ่มกรรชัยขึ้นใช่ป่ะพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้19
เออ
ล้าน10 นาที
เออ
ใช่ไหม19 ล้านที่เจนนี่มาทวง3
เร็วมาก
ล้านอ่ะ
เออเออส่งในรายการ
เสร็จปุ๊บอ่ะพอพี่หนุ่มขึ้นอ่ะมันแตะ400,000พี่น็อตพอมันแตะ400,000อ่ะแล้วยอดอ่ะมันประมาณ70 กว่าล้านเธอรู้ไหมเจนนี่ทำไง
ทำยังไง
เจนนี่อ่ะเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะแตะ80 ล้านซึ่ง80 ล้านอ่ะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นยอดที่
สูงมาก
มันจะแตะเท่าไหร่ไม่แน่ประมาณนี้แหละมันจะแตะ80 ล้านซึ่งน่าจะเป็นยอดที่ไปเบรกเมื่อวานนี้
อืม
ซึ่งไอยอดที่ไปเบรกเมื่อวานนี้มันจะต้องมีการ capture แล้วทำข่าวแน่นอนถูกป่ะ
อ่าถูก
อืมอืม
เธอรู้ไหมว่าเจนนี่เลือกใคร
เรื่อง
คือเขาเลือกได้นี่ เขาเลือกคิวได้ในระหว่างนั้นอาจจะมี20
อืม
คิวก็เอาคิวที่17ขึ้นมาก่อนที่เขาบอกไงว่า
เออ
อ๋อที่ทุกคนจะไปนั่ง
สบู่จะต่อสบู่ไม่ได้
เออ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 
อ๋อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ที่คุณไปนั่งรอ
ครีมจะต่อกับครีมไม่ได้เขาก็จะสลับแต่ไม่ได้สลับเยอะนะสลับใน
อ๋อ
10-20 คิวนั่นแหละแค่นั้น เขาเลือกเอาคนที่เหมือนกับว่าเคย support เป็นคนไม่ no name แต่เป็นเจ้าของแบรนด์อะ
เออเออ
อ่า
ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแล้วก็ support เจนนี่มาตั้งแต่เหมือน
เออ
แรก
ตั้งแต่นานมากมาแล้วอะเขาเอาขึ้นมาเลยแบบจากคิวที่3ที่4เขาเอาขึ้นมาเพื่อที่ให้มันเปลี่ยนเป็นเลข80
เออ เอาขึ้นมาเลย
ล้านอะ ในแม่ค้าคนนี้
อ๋อเพื่อส่งเสริมคนคน
เออ
ฉันเห็นกับตาคือเขา
นี้ด้วย เออ
plan เหมือนกับเขานั่งเฉยๆบาง
ทั้งที่คนดังก็นั่งรออยู่เต็มไปหมด
ฉันก็นั่งเชนธนานั่งข้างนี้ก็หูดารากาละแมนั่งอะไรอ่ะเยอะไป
กาละมงกาละแมนั่งอยู่ ทุกคนนั่งอยู่หมด
หมดพี่ธัญญา
คือเท่าที่สังเกตก็คือเจนนี่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองทั้งหมดนะแต่ทำเพื่อทุกๆคน
ใช่
ใช
ที่มา
เขาก็บอกว่าคือเห็นเขาบางทีมีดราม่าว่าน้องแบบอ่อมไม่แบบไม่ไอ้นี่เลยไม่เห็นทำอะไรเลยอยู่ๆก็ได้คือไม่เห็นมันเหมือนเจ้าของตลาดอะเธอ
่
เออเออ
เหมือนเขามอนิเตอร์ตลอดไหม
ไม่เห็นเจ้าของตลาดต้องไปนั่งขายส้มขายปลาเอง
เขาอยู่
เออเออเออ
ไหมแต่เธออย่าลืมว่าเขาเปิดแผงให้เธอกับคนดู
อืม
300,000 500,000 คนอะ
เกินยิ่งกว่าอีก
เออ
เธอเข้าใจป่ะ
เหมือนกับคนมาเดินห้าง300,000 500,000
อืม
ใช่
น่ะ
จริงจริง
เหมือนกับว่า อะไรร้านสะดวกซื้อเซเว่นไม่เห็นทำอะไรให้เธอเลยหัก GP
เออ
อืมอืม
เธอตั้งครึ่งหนึ่ง
อืม
อืมอืม
ไม่ทำอะไรจริงเหรอก็ถ้าไม่ใช่เซเว่นก็ไม่มีคนเห็น
อืม
ไม่มีคนเห็นของเธอ
ของเธอ
ใช่
ก็เหมือนกันคือฉันมองว่าเขาอะแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอะเขาคิดทุกอย่างเว้ย
เขา create ไปด้วยขายของไปด้วย
create ไปด้วยแล้วก็
วางกลยุทธ์ทุกอย่าง
เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะก็เลยเปิดคลับเฮาส์
เออ
ให้เลยแล้วปรากฏการณ์คืออะไรรู้ป่ะคุณนายกะละแมเห็นก็คือรอนานฉันไป 2 ทุ่มได้ไลฟ์เที่ยงคืนพี่แม่ไปตั้งแต่
อืม
สองทุ่มได้เที่ยงคืนเออ
บ่ายได้ไลฟ์ตอน
อืม
บ่าย
บ่ายได้ไลฟ์ตอน
ไปรอบ่าย
แม่ไปแต่
2-3 ทุ่ม
โมง
บ่าย
ใช่ไปตั้งแต่บ่าย แล้วก็พี่แม่สิ่งที่พี่แม่ทำคืออะไรรู้ป่ะเปิดไลฟ์ของพี่แม่เว้ยกาละแมเปิดไลฟ์ตัวเองเป็นแบบเป็น
คือ
จอตั้งอย่างเงี้ยเป็นมือถือตั้งแล้วก็แถวๆนั้นอะไลฟ์เลยใครอยากจะเดินมาไลฟ์ก็ไลฟ์ช่องพี่แม่
ใครอยากจะขายอะไรก็มาขายเลย
เออ
ใครอยากจะขายอะไรก็มาขายช่องพี่แม่ ออมสุชาได้ไป 500-600 บ้านในไลฟ์พี่แม่
อ๋อเห
โอ้โห
เอาเห
แล้วก็
รอ
รอ
ไปหมดโกดังในไลฟ์เจนนี่
โอ
อืม้
ก็คือทำให้มันต่อเนื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยช่วยกันส่งเสริมกันไป
ใช่ก็คือ พี่แม่ก็จะช่วยคือตรงนั้นอะตอนที่ฉันไปก็คือมีน้ำชามีออมสุชามีน้ำชามีใครบ้างวะมีพี่ธัญญามีพี่หนิงปณิตามี เยอะอะดาราเยอะมาก
ก็เมื่อกี้ฉันคุยกับยายทรายอ่ะยายทรายโทรมา แม่ หนูได้จริงๆนะเมื่อกี้นี่เมื่อกี้กระแตก็ส่งมาหาฉันบอ
ใช่
7 นาที70 ล้าน
กว่า กระแตประกาศกระแต 30ใช่ไหมเมื่อกี้กระแตบอก
40 ล้าน
ใช่
หนูได้ 40
มียอดไหล
จบที่ 45
แล้วจะบอกว่าความน่ารักเจนนี่คือ
เอาเรามาบอกจริงๆส่งมาให้
จบ 45
เมื่อวานนี้ฉันก็เลยไปแบบจะไปขอบคุณเขาแล้วก็จะไปดูด้วยนู่นนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยคือฉันไม่ได้จะไปเอาคิวไลฟ์นะเมื่อวานเนี้ย
อ่าฮะค่ะค่ะค่ะ
เออ
คือฉันจะไปดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฉันก็งงๆฉันก็เป็นคริสฉันก็บนคือฉันขอแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะแก้บนยังไงกูแก้ไม่เป็นไงก็เลยไปแล้วก็แบบว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนใครลำกูลำกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือขอแบบขอไปแปะทีเนี้ยก็เลยไปถามบอกเจนนี่ว่าเออเนี่ยเจนนี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะโอนให้นะยอดมันอย่างนี้อย่างนี้เจนนี่พูดอะไรรู้ป่ะบอกว่าแบบทีมงานเจนนี่ไปถามเจนนี่เจนนี่พูดกลับมาว่าแม่หนูคิดหมื่นบ้านพอ
ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ
อ๋อคือแค่
อืม
ตัดให้เลยให้เหลือกำไร
ตัดให้หมื่นบ้านใช่ให้เหลือกำไรคือเขาเป็นคนน่ารักนะ
อืม
ค่ะ
อืม
เธอยอดหลงยอดไหลอะไรเขาไม่เอาเลยแล้วเขาบอกแม่ตัดไปเลยนะแม่ตัดไปแล้วแบบบูมน่ารักมากคือฉันอะให้บูมใช่ป่ะนอกรอบบูมอะไลน์มาวันนี้บอกว่าแม่ขอบคุณนะที่ให้หนูอะไรเงี้ยหนูจะไปไลฟ์สดให้แม่ฟรีแม่ไม่ต้องเสียตังค์ให้หนูแล้ว
อืม อืม
ไม่ก็ยายบูมาพูดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก่อนที่มันจะเกิดมันเริ่มเกิดปรากฏการณ์นี้แล้วเนาะ
อืม วันนั้นเลยวันนั้น
ฮะ
แต่ยอดมันยังไม่ขนาดนี้วันนั้นวันที่
แหละวันศุกร์ที่มา ใช่ 20 กว่าล้านวันแรก20 กว่าล้าน
บูมมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เออ
แม่ตอนนี้คนติดต่อขอคิวมา1,000 2,000ฉันยังคิดไม่ออกว่าขอคิวยังไง
ใช่
แกมันอย่างนี้เว้ยคือมันเหมือนกับว่าแบรนด์อะที่ส่งของไปอะมันก็จะเรียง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 เคยเห็นงูป่ะ
1,000 2,000 คิววะ
กินหางูอ่ะคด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 
ที่มันอย่างเงี้ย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  แล้วทั้งพื้นอะ
มีแต่แบรนด์
มีแต่แบรนด์อะ
ที่รอต่อคิวเข้าไปไลฟ์
อย่างเงี้ย
โอ้โห นี่คือปรากฏการณ์
ทั้งพื้น
เหมือนไปเราไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยที่เมืองนอกอะไรเงี้ยเห
จริง
ใช่ที่มันจะเป็นงูแบบนี้
รอ
เหมือนเราเอาไปต่อคิวอ่ะ
ใช่และเขาก็จะคิดสมมุติว่าคนดูเริ่มยอดตกอย่างเงี้ยคือแบรนด์เล็กๆอะไม่อยากให้ดราม่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าสมมติคนดูยอดตกคนดูเหลือ
ถูกต้องไหม
60,000 70,000 อย่างเงี้ยคนที่จะซื้อของของคุณน่ะ 60,000 70,000 ก็จะสมมุติเปอร์เซ็นต์หนึ่งคือ600
600 700
ก็
700
อืม
เยอะนะ
แต่ถ้า 300,000 เปอร์เซ็นต์หนึ่งคือ 30,000นะเอ้ยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออ
หนึ่งคือ 3,000
3,000 เออ
มันห่างกัน5เท่าฉะนั้นเจนนี่เขาก็ต้องคิดถึงการดึง
อืม
engage ของช่องว่าถ้าคนดูเยอะอะสมมติพี่อ้ำอย่างเงี้ยคนดูล้านหนึ่งอย่างเงี้ยซื้อแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะ
ก็รวยเละ
ก็รวยแล้ว
ก็หมื่นบ้านแล้วอะ
ก็ยายทรายขายได้เพราะแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
เละแหละ ใช่ 10% แสนบ้านได้ 10%แสนบ้าน
10% แสนบ้านเขา คนเข้าไปก็ต้องเป็นแฟนคลับพี่อ้ำอยู่แล้ว 10% แสนบ้านแต่อย่าลืมอีก 900,000 คนเห็น
เห็น
เห็น product
product เธอ
คือเจนนี่เขาต้องเลี้ยงคนดูให้อยู่เยอะๆเพื่อแบรนด์เจ้าของแบรนด์ได้ประโยชน์ตรง
ใช่
แล้วก็
นี้
ใช่
เจ้าของอื่นด้วยพี่เขาต่อคิวเขาก็จะได้ขายได้
เขาคิดหมดเลยเว้ยเขาคิดกระทั่งเอาฉันไปอยู่ก่อนบอสณวัฒน์อย่างเงี้ยแก
อืม
แล้วก็ต่อเลยจะได้เป็นข่าว
ต่อกันเลยและเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะฉันมันอยู่ในตรง80กว่าล้านเขาอยากจะ100 ล้านกับบอสณวัฒน์
อ่า
เขาคิดมาแล้วว่านวัฒน์บอสณวัฒน์จะต้องขายได้10กว่าล้านแล้วมันจะ100
อ๋อเขาคิดไว้แล้ว
ล้านแล้วมันจะถูกตัดเป็นภาพข่าว
เออ
เพราะว่าบอสณวัฒน์ก็คือเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในการทำ
อ๋อ
MCN ในการออนไลน์เหมือนกัน
อืม อืม
คิดทุกอย่างเหมือนบังเอิญแต่ไม่มีอะไรบังเอิญเลย
ฮะ
ไม่มีอะไรบังเอิญ
โอเคนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
สุดยอด
หมดแล้วค่ะเบรกสองไม่มีขายของ
ไม่เหลือละ
ไม่มีขายของค่ะ
โชว์เห็นไหม
ไม่มี
จบค่ะ
มันไม่มีขายของจริงๆเพราะไม่มีของจะขายปรากฏการณ์เจนนี่มันทำให้เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเชื่อไหมลูกค้าจะมาอย่างนี้อีกหลายวัน
ของขาย ซึ่งไม่มีของขาย
ไม่มีของ
มา
เพราะไปหมด
ขาย
นั่งคุยเฉย
ที่บ้านเจนนี่หมดแล้ว
ถูก
ถูก เธอเอาง่ายๆเลยเธออันนี้ฉันพูดเลยเว้ยไลฟ์พรุ่งนี้ฉันมีไลฟ์แก้มบุ๋มต้อง
ถูก
ๆอ่า
ยกเลิกเพราะฉันไม่มีของขาย
ไม่มีของขาย
โอ้
ไม่รู้จะขายอะไรอ่ะ
ไม่มีจริงๆพี่น็อต
มันหมดจริงๆมันเกลี้ยง
หมดจริงๆ
เพราะฉะนั้น
จริง
ยอมเสียค่าปรับอ่ะ
อาทิตย์นี้ฉันว่าไงรู้ไหมอาทิตย์นี้แฟนแฉประหยัดเงินได้เยอะ เยอะเพราะคนไป
มานั่งคุย
ทุกคนลูกค้าแห่ไปเจนนี้แล้วกลับมาไม่มีของขายจริงๆ
เออ เออเว้ย
นะคะขอบคุณหมอ
อ่ะ
ขอบคุณหมอของขวัญ
ของขวัญค่ะ
ขอบคุณหมอขวัญครับแต่เรายัง
นะขอบคุณนะคะ
ของเมาของเมา
มีอาหารที่มีของขาย
อ๋อ
มี
อาหารยังขายได้
โอ้ย
หมูแดงหมูแดง
เออ
หมูแดง SML เห็นไหมแกฉันกินอย่างนี้ทุกวันเนี่ย
ครับ
สไตล์ฮ่องกง
มันผอมไปได้ก็บุญแล้วอะ
แล้วมันจะผอมได้ไงดึกๆกินเงี้ย
เออได้สิฉันบอกได้
นะเป็นเจ้าดังพิถีพิถันในทุกขั้นตอนท่านผู้ชมฮะแน่นอนข้าวหมูแดง SML สไตล์ฮ่องกงเจ้าดังพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะฮะคือตอนนั้นน่ะเจอวิกฤตเขาเคยไปมีบริษัทนะเขาเคยเปิดบริษัทถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นทำบริษัทเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเครื่องหยอดเหรียญนะครับ vending
เครื่องหยอด
เป็นเครื่องหยอด
machine
เหรียญ
เครื่องหยอด
เหรียญ
ใช่ครับ
เหรียญโอ้
ปรากฏตอนนั้นเจอวิกฤตจนต้องปิดบริษัทเชื่อไหมคะ
ครับ
บริษัทเมื่อก่อนบริษัทมีพนักงานกี่คนคะ
ไม่เยอะครับไม่ประมาณ10คนประมาณนี้ครับครับผม
10 กว่าคน เชื่อไหมทุกสิ่งทุกอย่างพลิกมาได้เพราะหมูแดง
เออ
ฝีมือแม่เนี่ยแหละ
ฝีมือแม่เนี่ยแหละสร้างรายได้จนวันหนึ่งเป็นรายได้หลักเลย
ร้านนี้เขาดังอยู่แล้ว SML
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ
ครับผม
แฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้